คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในช่องป๋าปอน PG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสาวถ้ำนะครับทุกคนนะอ่ะโอเค อ่ะก็ไปดูกันเลยนะครับสำหรับเกมสาวนาเกลือนะครับนะหนุ่มเป็นเจ้าว้าวเวเฮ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  แป๊บนะครับนะคืออะไรวะเนี่ยกูเล่นอะไรวะเนี่ยบักปอบมึงเอ้ยมีใครห้ามผมเลยนะครับ <laughs> ไม่มีใครห้ามกูเลยเกินไปวะนะ เรื่องนี้ก็ตุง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 ครวงคะแนนนะครับนะ <laughs> โอเคมา วันนี้นะครับผมก็พาทุนมา 3,000 นะครับผมก็จะมาซื้อฟีเจอร์ให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนนะ ก็ก่อนอื่นนะครับใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะผมขอคนละ1ไลค์แล้วกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับใครอยากให้ผมมาเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย PG นะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะวัยรุ่นนะอ่ะโอเคไม่ขอพูดพันเอาลิ้นพันเลยอะ ไม่ขอพูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับอ่ะไปดูกันเลยแล้วกันนะครับวัยรุ่น ก็จะขอซื้อแบบเบท50ไปเลยไป 2,250 นะครับนะไม่ต้องทิ้งนางเยอะแยะนะครับ ไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคออยู่มาก็จัดไปนะครับนะซื้อแบบโหดๆไปเลย โอเครู้เรื่อง แล้วดูมันเป็นเจนะครับ <laughs> เกินไป มีไม่รู้กี่อย่างจะเป็นนะมันไม่เป็น สุดไหมล่ะ โอ้โหเกือบสวยนะครับ สวยงามครับหน้าแดงโอ้โหถ้ามันมาช่องหนึ่งนี่คือบันเทิงเลยนะหน้าแดงนะครับ เป็นไงล่ะโดนเลยนะครับมาถึงก็โดนเฉยเลย น้ำตาจะไหล อ้าวสวยดิ สวยดิ เฮ้ย เอาสวยเฉยเป็นไงจุมพู อาปาลาเก้ เฮ้ย 20,000 กว่า เอาเรื่องนะครับสมาลาเก้มาเฉยเลยนะชมพู กดเล่นๆนะครับกดเล่นๆมาได้ไง เฮ้ย บ้าไปแล้วนะครับน่าจะทนได้ไหมเนี่ยกู <laughs> แต่โหดเหลือเกินเฮ้ย โอ้โห กดไม้เดียวจริงๆนะมาเฉยเลยดูทุกคนโอ้โหอย่างสุด อ่ะมา ขอซื้อโหดไปสักไม้แล้วกันไม้หมื่นเลยมา ไหนๆก็ได้มาแบบฟรีๆแล้วมาแบบบังเอิญนะมาซื้อสักไม้หมื่นนะครับไม่เคยซื้อเลยหรือเคยซื้อวะ ไม่น่าจะเคยซื้อนะไม้หมื่นนะครับมาดูกัน โอ้โหมา น่าจะเป็นครั้งแรกนะที่ผมซื้อไม้10,000เลยนะ เบส200นะ อามาลาเก้เลยเมื่อกี้มาโอ้โหยังสุดทุกคน ของจริงนะครับนะบทมันจะแตกนะครับ PG ผมบอกก่อนนะโอ้โห หนักกว่าโจ๊กเกอร์เยอะนะครับนะบทมันจะแตกนะแต่ว่าถ้าบทมันไม่แตกนะครับก็คือวันนั้นผมไม่มีคลิปลงเอางี้ดีกว่านะครับนะถ้าวันไหนที่ผมไม่ลงคลิปคือวันนั้นก็โดนหนักนะครับนะ โอ้โหยังสุด บางทีผมไม่ลงคลิป2-3 วันนะไม่ใช่ว่าไม่มีคลิปลงหรือไม่ว่างอะไรนะคือไม่ใช่ไม่มีคลิปลงนั่นแหละนะครับนะไม่ใช่ว่าไม่ว่าง บางทีผมหายไปเป็น 4-5 วันเลยนะเพราะว่าโอ้โหมันดูดทุกคนดูดเป็น 4-5 วันผมล่อไป 7-8 หมื่นบางทีนะ อันนี้เรื่องจริงเนี่ยครับ อ่ะโอเค ซื้อไปเท่าไหร่เมื่อกี้ลืม ซื้อไป10,000ก็ได้อยู่ โอเคไม่ไปต่อดีกว่านะครับทุกคนนะก็ถือว่า ได้อยู่นะถึงว่ามันก็แต่แบบถือว่าโหดเลยนะคลิปนี้นะถือว่าโอ้โหโหดโหดโหดเลยนะ อ่ะโอเคนะครับก็ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับนะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าทุกคนบ๊ายบายครับผมจุกลูบ้านเจี๊ยบ